នេះសូមមកឆ្លើយតប comment ហើយ comment របស់បងប្រុសម្នាក់ហ្នឹងគាត់ comment ល្អមែនតែនគាត់ចង់និយាយថាចេះស្នើឲ្យម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនឬសិប្បកម្មកុំយកអឺការវេចខ្ចប់លំនាំរបស់សៀមដូចជាមីអីជាដើមបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះនេះមីម៉ាម៉ារបស់សៀមនេះរបស់ថៃនេះមើលវេចខ្ចប់របស់វាអត់មានអីចាប់អារម្មណ៍ទេហើយមកងាកមកមើលមីជាតិរបស់ខ្មែរយើងនេះមើលបងអូននេះខ្ញុំមកនិយាយជាមួយនឹងប៊ីចេងនេះម្ដងទៀតនិយាយជាមួយនឹងប៊ីចេងហើយនឹងអឺខារ៉ាបាវនេះម្ដងទៀតដោយសារអីដោយសារប្រជា
ដែលគេអត់ប្រើផលិតផលថៃបាទផលិតផលថៃគេអត់ប្រើលោកគ្រូអដែរតានៅភូមិតាមភូមិបាទសំបីតែសាប៊ូសាប៊ូ
นี่แหละครับทุกคน แม่ค้าชาวเขมรออกมาบอกให้คนเขมรเลิกใช้ผงชูรสไทย เลิกใช้มาม่าไทยเลิกกินอาหารไทยนะ เรามากินอาหารเวียดนามอาหารจีนได้แล้วนะ อย่าไปแคร์อย่าไปง้อประเทศไทยเนาะสินค้าไทยขาดไปเราคงไม่ตุ๋ยหรอกเนาะโอ้โหท่านผู้ชมแม่ค้าคนนี้ปากดีปากแจ๋วนะครับนะทำไมนะครับในอดีตกินสินค้าไทยใหญ่โตมาทุกวันนี้ก็เพราะว่าสินค้าไทยก็เพราะว่าเงินบาทไทยที่คอยค้ำจุนเศรษฐกิจประเทศกัมพูชาคอยค้ำจุนปากท้องของคนกัมพูชามาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าสินค้าไทยนะปากบอกว่าไม่กินปากว่าปากบอกว่าไม่ขายนะครับนะไม่ใช้สินค้าไทยแต่ในกัมพูชามีแต่สินค้าไทยมีแต่เงินบาทไทยเต็มไปหมดนะอันนี้มันไม่ตรงกับคำพูดการกระทำแล้วก็จิตใจเนาะท่านผู้ชมอืมแล้วก็มีครูครูเขมรนะครับออกมาสอนนักเรียนนะครับนะในทางที่ผิดนะครับนักเรียนเนี่ยต้องสอนให้มีความรู้ความสามารถไม่ใช่สอนให้มาเกลียดชังประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับนะคำว่านักเรียนต้องสอนให้เปิดโลกแห่งความอะไรนะโลกแห่งมีวัฒนธรรมนะครับนะการศึกษาต้องมีความฉลาดนะครับถ้าจะเป็นครูแบบนี้อย่าไปเป็นเด็ดขาดนะครับครูเขมรที่สอนให้นักเรียนเกลียดคนไทยเกลียดสินค้าไทยถ้าเห็นของเสื่อมเอาไปทิ้งเลยนะอย่าเอามาให้ครูเห็นนะครับครูคนนี้พฤติกรรมต่ำมากนะครับถึงว่าแหละคนเขมรเติบโตมานะครับนะพฤติกรรมถึงแย่เอาธงชาติไทยไปเหยียบเอาเงินไทยไปเผาเอาเงินไทยไปจูด นะครับนะ เอาสินค้าไทยไปเผา ไม่มีประเทศใดในโลกนี้จะทำกับสินค้าไทยได้ กับธงชาติไทยได้กับเงินไทยได้ นะครับ บ่าวกีตาร์พยายามจะให้คนเขมรเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ อยากจะถามว่าในอดีต ถ้าเกลียดคนไทยถ้าซังคนไทยถ้าไม่อยากใช้สินค้าไทยในอดีตใช้ทำไม นะครับใช้ทำไมเงินไทยเออใช้จนคนเขมรนี่เติบโตมาหลายรุ่นหลายศตวรรษแล้วเนาะถ้าไม่ได้สินค้าไทยเนี่ยถ้าไม่ได้เงินบาทไทยเนี่ย เศรษฐกิจเขมร นะ คือล่มจมล่มสลายแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังใช้สินค้าไทยใช้เงินบาทไทย นะครับ มีไหม มะม่วงเนี่ยสินค้าไทยเนี่ยมะม่วงแก้วมะมิ้นเนี่ยแก้วขมิ้นเนี่ย ก็ก็ขนเข้ามาขายในประเทศไทยมันสำปะหลังเนี่ยก็ขนเข้ามาในประเทศไทย ฟักทองก็ขนเข้ามาขายในประเทศไทย นะครับ อืมดูดิประเทศไทยเขารับซื้อหมดของเขมร จนของในประเทศไทยราคาตกนะครับนะ เพื่อจะ ให้เขมรมีรายได้นะครับ ยอมว่าเขาเป็นประเทศที่ทุกข์ยากทุกข์จนนะครับเราก็ช่วยเหลือเขาเออ แต่มาบัดนี้มาดูการกระทำของพวกมันมันเอาสินค้าไทยนะครับ ไปเผาบ้างไปเทบ้างไปเหยียบบ้างไปกระทืบบ้าง นะครับไป ดีไม่ดีมันไปสอนลูกสอนหลานมันอีกนะครับนะ บ่าวกีตาร์จะให้มาดูว่ากรรมมันจะตามสนองยังไงนะครับหนุ่มเขมร นะครับลูกของแม่ค้าคนนี้แหละนะครับ ออกมาร้องห่มร้องไห้อยากกลับมาทำงานที่ประเทศไทย นะครับแต่ด่านปิดมาไม่ได้นะครับนะ เลิกขายสินค้าไทยแล้วร้านเจ๊งครับนะเพราะว่าคนเขมรกินแต่สินค้าไทยแล้วทีนี้ไม่มีสินค้าไทย มาขายสินค้าของเวียดนามมาขายสินค้าจีนคนเขมรกินไม่ได้ นะครับสุดท้ายต้องร้านเจ๊ง ลูกต้องออกมาร้องห่มร้องไห้นะครับนะอยากจะมาทำงานที่ประเทศไทยแต่มาไม่ได้ด่านปิดนะครับนะมารับชม แม่ค้าคนนี้แล้วก็ ครูในประเทศเขมรแล้วก็หนุ่มเขมรที่ออกมาร้องห่มร้องไห้นะครับนะ ตัดพ้อนะครับไม่มีเงินไม่มีข้าวที่จะกินนะครับนะ
នេះសូមមកឆ្លើយតប comment ហើយ comment របស់បងប្រុសម្នាក់ហ្នឹងគាត់ comment ល្អមែនតែនគាត់ចង់និយាយថាចេះស្នើឲ្យម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនឬសិប្បកម្មកុំយកអឺការវេចខ្ចប់លំនាំរបស់សៀមដូចជាមីអីជាដើមបងប្អូនទាំងអស់គ្នា នេះនេះមីម៉ាម៉ារបស់សៀមនេះរបស់ថៃនេះមើលវេចខ្ចប់របស់វាមានអីចាប់អារម្មណ៍ឯងហើយមកងាកមកមើលមីជាតិរបស់ខ្មែរយើងនេះមើលការវេចខ្ចប់ស្អាតមែនតើណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលហើយបើខ្ញុំជឿថាហើយតើបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍មួយណាបងខ្ញុំឲ្យមេដៃចាដប់លើដប់តែម្ដងចាវេចខ្ចប់ហើយនេះអត់មានយកលំនាំតាមទេបងចាខ្ញុំផ្ញើវីដេអូនេះចំពោះបងប្រុសម្នាក់ដែលចូល comment របស់ខ្ញុំគាត់ comment ល្អមែនទែនចាហើយខ្ញុំធ្វើវីដេអូតបស្នងទៅ comment របស់គាត់ឲ្យគាត់មើលហើយហើយបងពិចារណាមើលអត់មានលំនាំរបស់ថៃទេចានេះគឺជារបស់ខ្មែរសុទ្ធមួយរយភាគរយ
ពីថ្ងៃបងប្អូនទឹកភ្នែកខ្ញុំគឺហូរខ្ញុំយំអាណិតបងប្អូនកងទ័ពខ្មែរយើងដែលនៅជួរមុខសុខចិត្តពលីជីវិតដើម្បីប្រទេសជាតិខ្ញុំជាអ្នកសិល្បៈជាប្រជាជនមានអីជួយដល់បងបងទេមានតែដុតធូបបន់ស្រន់បួងសួងសូមឲ្យកងទ័ពខ្មែរយើងច្បាំងឈ្នះពួកសៀមចង្រៃឲ្យវាវិនាស។
อืม นี่แหละครับทุกคนพี่ๆคนไทยคิดว่าอย่างไงครับกับพฤติกรรมของ มนุษย์ป้าเขมรคนนี้กับครูที่เขมรคนนี้นะครับนะ ป้าคนนี้ก็ได้รับกรรมนะครับนะเลิกขายสินค้าไทย ตกที่นั่งลำบากนะครับกรรมตามสนองเนาะ สินค้าขายไม่ได้ครับเอาของเขมรมาขายเอามาม่าเขมรไม่ขาย เทียบกับของไทยแล้วเทียบไม่ติดความอร่อยมันแตกต่างกันนะครับ นะ นะครับแล้วไปเอาผงชูรสจากจีนจากเวียดนามมาขายนะครับ ยิ่งไปกันใหญ่นะครับเจ๊งไปกันใหญ่นะครับ ทำให้ลูกนะครับออกมาร้องห่มร้องไห้ อยากจะมาทำงานที่ประเทศไทยมาไม่ได้ด่านปิดนะครับนะ ออกมาตัดพ้อตั้งคำถามว่าทำไม แค่ไม่ใช้สินค้าไทยแค่ไม่ขายสินค้าไทย ร้านถึงกับเจ๊งร้านถึงกับขายต่อไม่ได้นะครับมันเป็นเพราะอะไร ยังไม่รู้ตัวอีกยังมาตั้งคำถามอีกนะครับนะก็เพราะว่าแม่แม่ของมึงอ่ะนะครับนะ ไม่อยากใช้สินค้าไทยนะครับกรรมมันก็เลยตามสนองนะไม่ต้องตั้งคำถามนะ คนไทยเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาเห็นคนเขมรเขาก็สงสารแล้วนะครับแต่คนเขมรทำกับคนไทยได้ลงคอแบบนี้ เขาก็ไม่สงสารนะเขาสมน้ำหน้านะครับนะสมควรแล้วที่ร้านเจ๊งสมควรแล้วที่ไม่มีข้าวมีน้ำกรอกหม้อกินนะครับนะนี่แหละครับท่านผู้ชมกรรมมันตามสนองจริงๆนะทำอะไรไว้มันย่อมเข้าหาตัวเองนะครับนะ พี่ๆคิดว่ายังไงครับ คนแบบนี้สมควรให้เข้ามาในประเทศไทยไหมครับ สมควรให้โอกาสไหมครับนะ บาวกีต้าร์บอกเลยไม่เลยครับนะสมน้ำหน้ามากกว่านะครับสมควรรับกรรมที่แม่ตัวเองทำแล้วนะครับ อย่ามาบีบน้ำตาอย่ามาร้องห่มร้องไห้ให้คนอื่นสงสารนะ